สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกมลนุชพรหมประดิษฐ์วันนี้จะมานำเสนองานเรื่อง Cyber Security Cyber Security คืออะไร Cyber Security หรือความปลอดภัยทางไซเบอร์คือกระบวนการในการลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอินเทอร์เน็ตช่วยในการปกป้องข้อมูลจากการโจรกรรมของแฮกเกอร์ตลอดจนการรั่วไหลความสำคัญของ Cyber Security ต่อองค์กร ลองนึกภาพองค์กรต่างๆที่ปราศจาก Cyber Security ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือองค์กรขนาดเล็กก็ล้วนแต่มีโอกาสเกิดความเสียหายได้ทั้งความสุ่มเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ พบว่าทั่วโลกมีแฮกเกอร์พยายามแฮกระบบในทุกๆ สามสิบเก้า วินาทีโดยประมาณแต่ละองค์กร Cyber Security ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เข้าใจความสำคัญของ Cyber Security กันไปแล้วทีนี้มาดูถึงประเภทความปลอดภัย หนึ่ง Network Security คือ กระบวนการปกป้องเครือข่ายจากแฮกเกอร์หรือภัยคุกคามภายนอกโดยจะมีระบบแจ้งเตือนความผิดปกติที่เกิดขึ้น สอง Application Security ตัวช่วยในการรักษาความปลอดภัยทางแอปพลิเคชัน ซึ่งจะมีการอัปเดตและทดสอบอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการโจม สาม Critical Infrastructure Security การรักษาความปลอดภัยของระบบโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งมีความเสี่ยงในการถูกโจมตีสูงกว่าระบบอื่น
สี่ Cloud
Security ข้อมูลที่มีความปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายมีการพัฒนาและปรับปรุง
ระบบเก็บ
ห้า Internet of Things Security การรักษาความปลอดภัยบนอุปกรณ์ ซึ่งมีการรับส่งข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องผ่านระบบอินเทอร์เน็ต